สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านไร่นาขวัญนะครับ วันนี้ก็จะพามาใส่ปุ๋ยมะละกอนะครับ แล้วก็รดน้ำต้นมะละกอ ซึ่งปลูกไว้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับผมลงลงดินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว แต่ต้นก็ยังไม่ไม่โตแล้วก็ไม่ติดเท่าที่ควรนะครับ ก็คือ ให้รากมันเดินกว่านี้นะครับ อยู่ด้านนี้เลยครับ ปลูกอันนี้ประมาณปลูกใหม่ประมาณห้าสิบ หกสิบต้นนะครับ ประมาณหกสิบต้น ก็ นั่นแหละครับ ก็คือวันนี้เราก็มีใส่ปุ๋ยเอาปุ๋ยคอกมาใส่ แล้วก็ รดน้ำเพิ่มเติมนะครับ มะละกอจะไม่ค่อยชอบน้ำมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ไม่ชอบแล้งมาก สังเกตพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับ ของผมจะแล้งมากนะครับ ช่วงหน้าแล้งก็จะคือแบบจะแล้งจัดมากเลยนะครับ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนนะครับ แถวนี้จะเป็นดินทราย ก็จะทำให้ต้นมะละกอตายนะครับ เพราะว่าอวมน้ำ เฮ้เฮ้เฮ้ไปกวนอยู่ได้ อ้าว ครับผม ซึ่ง ผมก็เลยตัดสินใจทำเป็น บ่อนะครับ อันนี้ก็คือเราจะลอกนาขึ้นมาแล้วทำเป็น อ่า เป็นคันแบบนี้นะครับ เพื่อที่ อ่า หนึ่ง กั้นน้ำจากสวนฝั่งนี้นะครับ ไม่ให้ไหลลงที่นาโดยตรงนะครับ เราจะให้ลงไปที่บ่อพักน้ำก่อน ซึ่งอยู่ด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีนึง ส่วน ตรงนี้ไม่รู้จะปลูกอะไร ผมก็คิดว่าปลูกมะละกอดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ถ้าเราปลูกในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ราบนะครับ มันก็จะทำให้เวลาหน้าฝนต้นมันตายนะครับ รากมันเน่า แต่ว่าถ้าเราปลูกตรงนี้เป็นพริกเป็นมะละกอเวลาหน้าฝนแล้วก็ ต้นมันก็จะยังยังยังรอดอยู่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่อวมน้ำ ส่วนด้านหลังที่ผมบอก อ่าตรงนี้นะครับ เราก็จะลอกเอาหน้าดินขึ้นมาทำคู ป้านคันตรงนี้นะครับ หนึ่งก็คือกั้นน้ำไว้ สองเอาไว้ปลูกผักแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงกลางจะเป็นบ่อปลานะครับ เราก็จะปล่อยพวกปลาดุกไว้ ผมปล่อยปลาดุกไว้ประมาณอ่า พันพันกว่าตัวนะครับ ลองดูก่อนว่ามันจะรอดไหม เพราะว่าปัญหาก็คือจะมีนกมาจิกกินปลานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเป็นมะละกอที่ปลูกก่อนนะครับ ก็จะต้นติดแล้ว ต้นสวยมากเลยนะครับ ปลูกพร้อมกันกับพริก ผมลงก่อนประมาณ ห้าหกสิบ ต้นนะครับ มะละกอก็จะได้ประมาณนี้ ลงพร้อมกับ ที่เราปลูกพริกไว้ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก็ต้นสวยอยู่นะครับ โดนฝุ่นโดนอะไรเข้าไปก็ อืม ต้นถือว่าใช้ได้นะครับ ปลูกสลับกับต้นพริกนะครับ เพื่อ เพราะว่าน้ำเราไม่ค่อยมีน้ำเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือผมจะใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปลูกสลับกันแบบนี้ตรงนี้ที่บอกนะครับ อ่า ก็จะผมจะปล่อยปลาดุกไว้ ปลาดุกไว้ประมาณ <coughs> พันห้า นะครับ ลองดูก่อน จริงๆบ่อนี้น่าจะปล่อยได้เป็นหมื่นๆตัว แต่ก็คือน้ำมันมีไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ผมยังไม่ได้ใส่ท่อนะครับ กลัวปลามันออกเวลาหน้าฝนมา ก็คือประมาณเดือนเมษาเราก็สามารถเอาปลาขึ้นมาขายได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ ครับ ลอกจาก ดินจากทุ่งนาขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วผมทำเป็นคู กั้นน้ำไว้ ตรงนี้เว้นช่องให้รถวิ่งเข้ามาได้นะ อย่างงามเลยครับมะละกอ ต้นแบบสมบูรณ์มากๆเลยครับ พอรากเขาเดินก็คือแบบ ไปเร็วมากครับ พริกฝั่งนี้ก็สวยมาก ฝั่งนี้ผมเอาฟางมากบเสร็จแล้วนะครับ จะสลับมะละกอแบบนี้นะครับ สังเกตว่า จะมีมะละกอ สลับอยู่ทุกที่นะครับ กับต้นพริก ฝั่งโน้นก็พริกนะครับ เยอะมาก ต้นได้ประมาณถึงเอวผมนะครับ กำลัง เริ่มมีดอกแล้ว ไม่ได้ฉีดอะไรเลย โอ้ยคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ มีลูกแล้ว อ่า ติดลูกแล้วครับผม ติดลูกแล้ว เย่เย่ดีใจมากเลยครับ เห็นลูกแล้วนะครับ ดีใจ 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 เป็นดอกครับผม บางต้นก็มีลูกแล้วนะครับ ดีใจมากเลย ครับคุณผู้ชมเรามาให้อาหารปลาดุกกันนะครับ ก็คือผมจะใช้อาหารปลาดุกยังเป็นตัวเล็กอยู่จะใช้ประมาณเม็ดกลางนะครับ หัวอาหารของอามีนาเม็ดกลางนะครับ เด็กๆหิวจัดนะครับ วันนี้มาแย่งอาหารปลาดุกกิน ยังไม่ได้เอาข้าวให้กินเลย ตายแล้ว ไม่รู้จะรอดกี่ตัวนะครับ จริงๆแล้วอันนี้เป็นบ่อบ่อดินเหนียว มันน้ำมันจะขุ่นครับผมเหมาะในการเลี้ยงปลาดุกมากๆนะครับ ปลามันจะตัวเหลืองสวยมากเลยครับ เป็นปลาดุกบิ๊กอุย